สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไป ทะยานขึ้นสู่อวกาศกับหนึ่งในบริษัทที่กำลังเปลี่ยนแปลงวงการจรวดของโลก บริษัทที่ชื่อว่า Rocket Lab ยู เอส เอ หรือย่อว่า R K L B ตอนที่ หนึ่ง จุดเริ่มต้นของจรวดเล็กที่คิดใหญ่ Rocket Lab ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันหก โดยชายชาวนิวซีแลนด์ชื่อว่าปีเตอร์เบค เขาไม่ได้มาจากนาซาไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีเหมือนอีลอน มัสก์แต่มีความฝันเดียวกัน คืออยากให้การไปอวกาศไม่ใช่เรื่องของคนรวยเท่านั้น จรวดของเขาไม่ได้ใหญ่เท่า SpaceX แต่มีความพิเศษคือเล็กกว่า เร็วกว่า และราคาถูกกว่า นี่คือแนวคิดที่ทำให้ Rocket Lab กลายเป็นผู้นำในตลาดจรวดขนาดเล็ก ที่ใช้ส่งดาวเทียมเล็ก ๆ ขึ้นสู่วงโคจร ตอนที่ สอง จรวดอิเล็กตรอน และนิวตรอน หัวใจของธุรกิจ สินค้าหลักของ Rocket Lab คือ จรวดอิเล็กตรอน จรวดเล็กแต่ทรงพลังที่สามารถส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรในราคาประหยัด โดยคิดค่าบริการเพียง เจ็ดถึงสิบ ล้านเหรียญต่อเที่ยว เมื่อเทียบกับ SpaceX ที่อยู่หลัก สิบ ล้านเหรียญนี่ถือว่าถูกมาก ล่าสุด บริษัทกำลังพัฒนาจรวดรุ่นใหม่ชื่อว่านิวตรอน ที่จะบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้น และสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้เหมือน SpaceX หากนิวตรอนสำเร็จ Rocket Lab จะก้าวขึ้นไปสู่ระดับโลกเต็มตัว ตอนที่ สาม นอกจากจรวดแล้วยังมีธุรกิจดาวเทียมด้วย Rocket Lab ไม่ได้หยุดแค่การปล่อยดาวเทียม แต่ยังเข้าไปทำธุรกิจผลิตชิ้นส่วนดาวเทียม และบริการในอวกาศ เช่น การสร้างดาวเทียมสำหรับลูกค้า การบริหารข้อมูลวงโคจร และโครงการใหม่ๆ เช่น การซ่อมดาวเทียมในอวกาศ พูดง่ายๆ คือ RKLB ไม่ใช่แค่บริษัทปล่อยจรวด แต่เป็นบริษัทเทคโนโลยีอวกาศครบวงจร ที่เริ่มสร้างรายได้หลายทาง ตอนที่ สี่ รายได้และความท้าทาย ปี สองพันยี่สิบสี่ บริษัทมีรายได้กว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และเติบโตขึ้นทุกปี แม้ยังขาดทุนอยู่ เพราะต้องลงทุนมหาศาลในการพัฒนานิวตรอน จุดเด่นของ RKLB คือ มีเทคโนโลยีที่ทดสอบจริงแล้วไม่ได้อยู่ในห้องทดลอง มีฐานลูกค้าแน่น ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เช่น NASA DARPA และบริษัทสื่อสารดาวเทียมต่างๆ และที่สำคัญมีความฝันใหญ่และทีมที่มีผลงานจริง แต่ข้อควรระวังคือ ธุรกิจอวกาศเป็นธุรกิจที่ใช้เงินสูง ถ้ามีความผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว เช่นจรวดตก ราคาหุ้นก็อาจร่วงได้ทันที ตอนที่ ห้า แล้วลงทุนดีไหม RKLB ถือเป็นหุ้นเติบโต หรือ growth stock ของยุคอวกาศใหม่ เหมาะกับนักลงทุนที่มองระยะยาว ห้าถึงสิบ ปี และรับความเสี่ยงได้ เพราะบริษัทอาจยังไม่มีกำไรในตอนนี้ แต่ถ้านิวตรอนสำเร็จ และธุรกิจดาวเทียมเติบโต RKLB อาจกลายเป็น SpaceX รุ่นเล็ก ที่ราคาหุ้นทะยานได้หลายเท่าในอนาคต ตอนจบปิดคลิปอย่างมีพลัง จากชายคนหนึ่งที่เริ่มจากโรงงานเล็กๆ ในนิวซีแลนด์ สู่บริษัทที่ส่งจรวดขึ้นอวกาศด้วยฝีมือตัวเอง นี่คือเรื่องราวของ Rocket Lab จรวดเล็กที่มีความฝันใหญ่ ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปเล่าหุ้นดีๆ แบบนี้อีกนะครับ